เอาแล้วชาวเกาหลีใต้จะไม่ทนอีกต่อไป บุกประท้วงสถานทูตกัมพูชาที่กรุงโซลรายละเอียดเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ โดยเมื่อวานนี้วันที่ 21 ธันวาคม 2568 ในเพจสไปโซอินเทอร์เวิร์ดค่ะได้มีการโพสต์ว่าเกาหลีเดือดชุมนุมหน้าสถานทูตกัมพูชา ประเทศอาชญากรรมไม่รู้จักบุญคุณออกไปจากเกาหลีใต้ กลุ่มภาคประชาชนเกาหลีใต้กว่า 37 องค์กร รวมตัวประท้วงหน้าสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาในกรุงโซล เรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีใต้ตอบโต้กัมพูชาอย่างเด็ดขาด เหตุผลสำคัญชาวเกาหลีใต้ถูกหลอก ถูกลักพาตัว ถูกทำร้ายและเสียชีวิตในกัมพูชา แหล่งซ่องสุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับนานาชาติ รัฐบาลกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าเพิกเฉย และเอื้ออาชญากรรม นักการเมืองเกาหลีบางส่วนถูกวิจารณ์ว่าไปเที่ยวแต่ไม่ช่วยประชาชน เสียงจากผู้ชุมนุมระบุว่า นี่ไม่ใช่ประเทศที่พัฒนา แต่คือรัฐอาชญากรรม และเป็นประเทศที่ไม่รู้จักบุญคุณ โดยข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลเกาหลีใต้คือ ตัดเงินช่วยเหลือ ODA ห้ามเดินทางค้าขายกับกัมพูชา ตรวจสอบเงินช่วยเหลือกว่า 4.4 พันล้านวอน ดำเนินการทางการทูตขั้นเด็ดขาด เหตุการณ์นี้กำลังเป็นกระแสร้อนในเกาหลี และสะท้อนความไม่พอใจของสังคมเกาหลีต่อปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่ยังไม่ถูกจัดการ ทั้งนี้จากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ และพบหลักฐานคือ สื่อเกาหลีใต้ KBS News เคยมีการรายงาน โดยระบุว่ากลุ่มพลเมืองจัดการชุมนุมเรียกร้องให้ช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ถูกคุมขังในกัมพูชา หน้าสถานทูตกัมพูชาในเกาหลีใต้ ฮงจองซิก หัวหน้าองค์กรพัฒนาเอกชนจัดการชุมนุมหน้าสถานทูตกัมพูชาในเขตจุงกูกรุงโซล โดยกล่าวว่าเยาวชนเกาหลีถูกคุมขังและโดนทำร้าย ถูกบังคับใช้แรงงานโดยองค์กรหลอกลวงทางออนไลน์ คาสิโนผิดกฎหมาย เขากล่าวว่าผมพยายามเข้าพบเอกอัครราชทูตกัมพูชาเพื่อขอให้ส่งตัวผู้ที่หายไปกลับประเทศ แต่ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าภายในสถานทูต